สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่กาญจนบุรีกันนะคะ ไปรอบนี้เราไปด้วยรถไฟ ตอนนี้อยู่ที่สถานีธนบุรีนะ ต้องมาซื้อตั๋วรถไฟก่อน เราขึ้นรถตอนนี้เนี่ย เราจะไปถึงที่เมืองกาญจะประมาณเที่ยงกว่า นี่รถไฟกำลังมา ของเราจะเป็นขบวนนี้
โชคดีลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
เจริญจำเริญลูก
เสาเสา หมดแล้วแต่ว่าไปตัดเอาแล้วกัน
ทางรถไฟสายมรณะสายนี้สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยใช้แรงงานเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรและกรรมกรชาวเอเชียกว่า สองแสน ชีวิต ที่กองทัพญี่ปุ่นเกณฑ์มาสร้างเพื่อเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่านะคะ ปัจจุบันเส้นทางนี้เนี่ยไปสุดปลายทางที่สถานีน้ำตก จังหวัดกาญจนบุรี เราสามารถที่จะนั่งรถไฟสายนี้ได้ทุกวันเลยนะ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีขบวนพิเศษด้วย อันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดได้จากการรถไฟแห่งประเทศไทย ตามเบอร์โทรที่ตาลใส่เอาไว้ให้เลยนะคะ พวกเรานั่งรถไฟฉกฉักฉกฉักปูนปูนมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระทั่ง สิบโมงครึ่งเราก็มาถึงที่สถานีกาญจนบุรี ทุกคนพวกเราตื่นเต้นกันมาก ถ่ายรูปกันตลอดทางเลย อุ้ย จุดไฮไลท์สำคัญของการนั่งรถไฟเส้นนี้ก็คือที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควนี่เองค่ะ ที่นี่มีความยากลำบากในการก่อสร้างมากเลยนะคะ อีกทั้งยังต้องประสบปัญหาเรื่องโรคระบาด ทำให้ต้องสูญเสียชีวิตมากมายในการก่อสร้างสะพานแห่งนี้เลยค่ะ ปัจจุบันสะพานข้ามแม่น้ำแควได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพด้วย เพื่อนๆคิดเหมือนกันไหมคะ ว่าทัศนียภาพสองข้างทางของรถไฟเส้นนี้นั้นสวยงามมาก บางครั้งพวกเราต้องนั่งรถไฟผ่านช่องเขา ซึ่งลองคิดดูนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีเครื่องมือมากมายอะไรเลย การขุดเจาะช่องเขาต้องใช้แรงงานคนทั้งหมด มีแรงงานชาวไทยไม่น้อยเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นแรงงานรับจ้างในการก่อสร้างทางรถไฟเส้นนี้ ว่ากันว่าใครที่มาเนี่ยจะต้องเอาหม้อมาด้วย เอามาทำไมเนี่ยล่ะคะ เอามาใส่กระดูกค่ะ เพราะว่ามาแล้วอาจจะไม่ได้กลับบ้าน ในที่สุดนะคะ พวกเราก็เดินทางมาถึงจุดที่สร้างลำบากที่สุดตอนหนึ่งของรถไฟเส้นนี้ นั่นก็คือที่บริเวณสะพานข้ามถ้ำกระแซ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะคะ บริเวณนี้จะมีเทือกเขาสูงชัน ติดกับลำน้ำแควน้อย วิศวกรญี่ปุ่นจำเป็นต้องสร้างทางเลียบลำน้ำ เพื่อที่จะลัดเลาะไปตามภูเขายาวกว่า สี่ร้อย เมตร ซึ่งเป็นช่วงที่เชลยศึกต้องเสียชีวิตมากที่สุดเลยค่ะ จริงๆทางรถไฟเส้นนี้มีความยาวประมาณ สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร เริ่มจากสถานีหนองปลาดุกของประเทศไทย ไปสุดทางที่สถานีตันบิวไซยัดของประเทศพม่า แต่หลังจากที่ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามนะคะ ทหารอังกฤษได้ทำการรื้อถอนทางรถไฟในเขตพม่าออก สามสิบ กิโลเมตร แล้วก็รื้อในไทยออกอีก หก กิโลเมตรค่ะ ต่อมารัฐบาลไทยได้ขอซื้อทางรถไฟเส้นนี้ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องจากรัฐบาลอังกฤษ เป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านบาท รัฐบาลไทยนะคะ ก็เอามาบูรณะซ่อมแซมไปจนถึงสถานีน้ำตกค่ะ จากถ้ำกระแซพวกเราเดินทางต่อมาอีกแค่ สามสิบ นาที ก็ถึงสถานีน้ำตก ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟขบวนนี้นะคะ จากนั้นพวกเราก็เดินทางต่อมายังสังขละบุรี เพื่อที่จะมาเที่ยวที่สะพานมอญ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะชมได้ในคลิปถัดไป แต่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ